เอแบก <laughs> เอแบกจริงด้วย สวัสดีครับทุกคนกลับมากับทำ reaction กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราได้ react เพลง Anti Fragile ของสาวๆ LE SSERAFIM ไปนะครับ วันนี้พวกเธอก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Unforgiven นะครับ ซึ่งก็ได้มาได้ยินว่าได้มาถ่ายที่ประเทศไทยด้วยนะฮะก็อยากรู้เลยนะครับว่าตัว เอ็ม วี เต็มๆจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามชม reaction ตัวนี้ก็ได้เลยครับผม โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ออกมาแล้ว ไม่เรียบร้อยเผาสะพาน Unforgiven in Thailand โอ้ยเจ๋งเท่เท่เห็นบอกว่านครปฐมนะฮะที่นี่ ดูหรูมากอะเนี่ยแสดงโดย LE SSERAFIM โหแบบกล้องแบบ one shot ซูมไปที่ น้องจือฮาไมเมน โอ้โทนี้เท่จริง โอ้ขึ้นโต๊ะเลย นี่ นี่เอามาแล้ว <laughs> ห้าคนนะครับพี่นี่เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยคุณเจนเขาสวยอ่ะหนึ่งปีก โอ้ยจือฮะ ปีกเดียวแถมปีกไม่โอ้ยน่ารัก <laughs> เจ้าเด็กน้อยนะฮะ ดูแบบแก่นมากเนี่ยขี่ม้าขี่เอาซีนนี้เห็นแล้วใน teaser เงินปิวขอสักหน่อยได้ไหมเงินเนี่ย <laughs> ไอ้น้องเชลน่ารัก เนี่ยต้องแบบเอียงตัวอย่างนี้นะฮะอีกแล้วนะฮะ สมเป็น choreo นี้ยิงธนูก็มา พี่เจนเขาเท่อะคุณเจนโอ้หัวธนูยังมี Unforgiven ไปไหนเนี่ย ปีกเดียวอะเซฟิรอส <laughs> นางฟ้าปีกเดียวโอ้ เอ็ม วี ยาวแน่เลย โอ้ดึงออกเลย เจ๋งอ่ะเท่โอ้ยจะเด็กน้อยน่ารักเมื่อกี้ ท่าโดดเชือกท่าโดดเชือก เนี่ยเอากล้องติดดาบ <laughs> โอ้ชุดชมพู เหมือนแบบ ฉีกทุกอย่างเลยเนาะทุกคนน่ะ น้องหมาก็มา นี่จับฝูงจับฝูง โอ้ยโดนชน ชุดขาวเอแบก เอแบกจริงด้วย โอ้ยเจ้าเล็ก เอแบกที่นิยมมากอ่ะ อืม ลูน่าก็เคยมาถ่ายนะเอแบกโอ้ฉากนี้โอ้อลังการมาก สวยมากเลยอ่ะจือฮะ ไออันนี้คือตึกแถวนี้ที่เขาบอกอยู่นครปฐมนะฮะ เท่อะ นี่สิ่งกลางคืน อ๋อเต้นบนรถเต้นบนรถ แต่เขาปิดความลับก็ค่อนข้างดีนะแบบว่า stand-in เลยเยอะมากเลยแต่ก็แบบว่าแทบจะไม่หลุดออกมาเลยมีรูปหลุดบ้างแหละแต่น้อย เนี่ยเจ้าเด็กแสบไปคนเดียววะเนี่ยน้องไปแบบคนเดียวแน่เลยน้องแชเล็ก โอ้ยเท่เท่แก๊ง ชุดเจนแบบว้าวมากอ่ะ อืม โอ้โอ้หัวใจหัวใจมา <laughs> หัวใจมา นี่เท่อ๋อ โหแบบ stand-in เยอะมากอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ member ไหมนะที่เราใส่วิกตรงนั้น อ๋อน้องแชล เพลงแบบคลับมันๆอ่ะ โอ้ยจบตรงกลาง โอ้ยชุดกุละเขาแบบว่าเท่เนี่ย มีอะไรแถมท้ายไหมอ๋อมีเครดิต ฮิตมังบางนะครับก็ฮิตแมนบังนะฮะก็เป็นโปรดิวเซอร์หลักนะครับแล้วก็จบด้วยน้องม้าที่เป็นตัวละครหลักนะครับของ teaser ที่ผ่านมามีม้าตลอดเลยแต่ว่าใน เอ็ม วี ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะก็ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับกับ เอ็ม วี Unforgiven ของ LE SSERAFIM นะครับก็ถือว่า
LE SSERAFIM.
นั่นแหละครับก็ถือว่าทำออกมาได้ ได้ดีนะฮะก็สมแล้วกับที่ลงทุนแบบมหาศาลและเป็นวง girlgroup ที่เรียกได้ว่าอ่ากำลังเขาเรียกได้ไงอ่ะ เป็นวง girlgroup แถวหน้าของค่ายในตอนนี้แล้วกันนะครับมีการลงทุนมีอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ทำออกมาได้สมมาตรฐาน comeback ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ยังคงเดินหน้าทำสถิติใหม่ต่อไปนะครับกับ LE SSERAFIM ที่ยอดขายตอนนี้ก็ปาไปแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านชุดนะฮะก็รอดูผลงานการ comeback คราวนี้ของพวกเธอได้เลยนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็คือความรู้สึกแรกคือหลังจากที่ได้ฟังได้ดู เอ็ม วี แล้วก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับยังประทับใจพวกเธออย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ขอให้พวกเธอมีการโปรโมทที่ราบรื่นในคราวนี้นะครับแล้วก็เอาใจช่วยอยู่นะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยแล้วก็ถ่ายมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ดูมี มี story นิดนึงที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับอาจจะต้องดูหลายๆรอบหน่อยแล้วก็ถ่ายทำประเทศไทยออกมาที่สวยมากจริงๆนะฮะก็ น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน reaction หน้านะครับสำหรับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Unforgiven. Unforgiven, unforgiven, unforgiven. 한계 위로 남겨지는 우리.